ตัวมันไป เดี๋ยวก่อน นี่นายจะไปแบบนั้นไม่ได้นะ ในฐานะลูกชายของตระกูลจ้าว นายอย่าให้ตระกูลจ้าวเสื่อมเสียเกียรติ หึ รอยแผล ดูเหมือนยู่เหยาจะพูดถูก เจ้าจิงลี่ ดูเหมือนจะไม่ถูกกัน ให้พ่อแม่เธอย้ายออกไป เดี๋ยวไปซื้อบ้านเอา นี่เราจะไม่ย้ายไปไหนหรอกนะ เจ้าเจียหลังถูกจับแล้ว พวกเขาจะมาหาเราที่นี่ แทนที่จะปล่อยให้พวกเขาเร่งรีบ พวกเราต้องย้ายออกไป ในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลจ้าว ไม่ว่าเจ้าเจียหลังจะทำผิดอะไรมา เขาจะไม่ตาย ฉันไม่รู้มันต้องเป็นความผิดของเสี่ยวเก้อ บ้านหลังนี้ บ้านตระกูลรองที่สามของตระกูลจ้าวไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของครอบครัวมาก่อน และพวกนายก็สร้างแต่ปัญหามากเกินไปแล้ว จนทำให้ตระกูลจ้าวนั้นอับอาย พวกเราถูกขับออกจากตระกูลจ้าวงั้นเหรอ ไม่จริง ทำไมคุณขับไล่ฉันออกจากตระกูลทำไม แกล้งทำเป็นสับสนเรื่องอะไร เธอเป็นคนเรียกตำรวจมาจับเจหลังไม่ใช่เหรอ โทรแจ้งตำรวจฉันไม่ได้ทำ ฉันเองนี่แหละที่โทรแจ้งตำรวจ แต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนโทรแจ้ง เป็นคนจ้างวานมาฆ่าเจี้ยชิน นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันโทรแจ้งตำรวจ เราตรวจพบ ดี เอ็น เอ ของเจ้าเจียหลัง เจ้าเจียหลังเป็นคนจ้างฆาตกรงั้นเหรอ นี่มันเรื่องเป็นไปมายังไงเนี่ย เจียหลังไม่พอใจที่เจี้ยชินแย่งชิงหุ้นของเขาไป ดังนั้นเขาจึงจ้างให้นักฆ่าไปซุ่มโจมตี ทำไมพวกแกถึงได้เลวขนาดนี้ พ่อพี่สาวเจี้ยชินก็ตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมนี้เช่นนั้น ดังนั้นพ่อไม่สามารถตำหนิเธอได้ สิ่งที่พ่อต้องตำหนิคือ น้องชายตัวน้อยใช่ นามสกุลเราเป็นครอบครัวเดียวกัน เราเลิกขัดแย้งกันได้แล้ว อยากจะโชว์อะไรหมดเวลาแล้ว มันมาทำไมกันเนี่ยสองคนเนี้ย <coughs> ฉัน ฉันจะกลับบ้านแล้ว พ่อ เดี๋ยวผมเรียกรถพยาบาลให้นะครับ เฮ้อ เขากำลังจะตายตำแหน่งทายาทอยู่ไม่ไกลจากฉันแน่นอน เจ้าเจลีนั่นด้อยกว่าหมู เหมือนหมาจริงๆ เจ้าเจลลี่ โอ้ยพี่เกอร์ขาฉันจะเป็นลม <laughs> เอ่อเธอเธอเป็นอะไรงั้นเหรอ นี่นายรีบพาเธอไปพักผ่อนหน่อยได้ไหมอ่าเดี๋ยวฉันพาไปเอง